สบายดีบ่าวไก่
พามาเบิ่งถนน บางนาตราดนี่เนาะ
อ้าวโห
ว้าวถนนเส้นนี้คือว่า สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการเลยนี่พี่น้องเอ้ยถนนเส้นนี้ว้าว รถก็หลายหลายโอ
วันนี้บ่าวมากับบ่าวไก่พี่น้องอยากให้บ่าวไก่ได้เห็นความอลังการของถนนเมืองไทยบ่าวไก่มาพี่
้
โอ้เห็นบ่บ่าวไก่ป้ายบอกทางถนนหมายเลข 9 สุวรรณภูมิบางปะอินถนนพระราม2
ว้าว ว้าวว้าว
ด้านหน้าของเราเป็นแยกวัดสนุดบ่าวไก่ด้านซ้ายมือจะเข้าไปถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข9ฝั่งตะวันออกพี่น้องฝั่งขวาไปฝั่งตะวันตกเด้
โอ้โห
ตรงไปชลบุรีบ่าวไก่
โอ้เนี่ยมันก็เห็นเครื่องบินพุ่นนะ
เห็นบ่เห็นบ่
เออพุ่นนะเครื่องบินลอย ว้าว
เอาละเดี๋ยวสิพาบ่าวไก่ไปเบิ่งความอลังการอีกด้านบนถนนไป
ไปไปไป
เดินทางต่อไปเลยกันแล้วกันบ่าวไก่โอ้พี่น้องเอ๋ย
ว้าว
สุดยอดบ่สุดยอดบ่
นี่ นี่ นี่โค้งเทิงว้าวตัว
เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ว้าวตัวพี่น้องเอ้ย อู้ มาครับบรรยากาศแดดร้อนๆคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
แดดฮ้อนๆคือเก่า
แมนแมน
ตรงหน้าห้างเมกะบางนาบ่าวไก่
ว้าว เมกาเมกา
เมกะซินิเพล็ก
ซีดีเพก
โอ้เมกะบางนา โอ้ อ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่
ว้าวมัน มีสะพานลอยให้เฮาย่างข้ามได้เนาะคุณเนาะ
สุดยอดบ่าวไก่
โอ้
สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเห็นบ่ถนนโยงไปโยงมาบ่าวไก่
ว้าว โอ้โหคือหลายแหนกหลายตอนคือว่าหลายเลนนี่เนาะ
ปาดอลังการบ่าวไก่มาฟังนี่มาฟังนี้ ฟังนี่เป็นรถที่มุ่งหน้ามาจากบางนาได้บ่าวไก่
บ่ทางนี้มันบ่
มาจากกรุงเทพมหานครแมน
ว้าว อู้รถหลายๆพี่น้องเอ้ยอ๋อถนนหนทางอะ
หลายวะ
สุดยอดอลังการงานสร้างอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ฟังนี่บ้าโบสิบอกให้บ่าวไก่ฟังดิ ด้านซ้ายมือเป็นถนนหมายเลข3902พี่น้องจะไปอ่อนนุชเด้อพี่น้องเด้อนะ
อ๋อ
ฝั่งซ้ายเป็นถนนหมายเลข9เป็นถนนกาญจนาภิเษกพี่น้องจะเชื่อมต่อไปบางปะอินนะ
อ๋อ
แล้วก็ไปชลบุรีได้ บ่าวไก่เอ๋ย
อาจจะไปพระรามสองอีกเนาะ
ออกไปสู่อีสานออกไปสู่พุ่นละ
อ๋อออกไปสู่อีสานก็ได้เนาะ
วังน้อย แมนแต่ว่าทางด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกนะด้านชิดไปขวามือจักหน่อยจะเชื่อมต่อไปถนนหมายเลข9ฝั่งตะวันตก หรือว่าไปพระราม2นั่นเองบ่าวไก่
ว้าว โอ้ยอย่างแง่อลังการนี่พี่น้องเอ้ย
อลังการบออลังการบอ
อลังการสะออนแน่งดิว้าว
<laughs>
โอ้ โหตุ๊
มาพี่มาพี่บ่าวไก่ เห็นเราเป็นยังไง
โอ้สะออนไหนพี่น้อง
สะออนหลายว่าซั่น
เงือดแห้งการก่อสร้างบนสลับซับซ้อน
สะออนหลายหรือสะออนหน่อยเดี๋ยวบังดีๆเดี๋ยวบังดีๆเดี๋ยวบังดีๆว้าวพี่น้องเอ๋ยคักบอพี่น้องคักบอถนนเมืองไทยออนซ่อนบอคุณนะ
สะออนหลายๆเลยสะออนหลายๆว้าว
อย่าหาว่าจะบาโบเบาเรียกพี่น้องเป็นความจริงเป็นความอลังการเลยคุณนะคุณ
แม่นความจริงนะพี่น้อง
อ๋อที่ทุก ปาดพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้จะไปชลบุรีบ่าวไก่
ว้าว
มุ่งหน้าออกสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย
อันนี้คือมันปรับปรุงถนนใหม่นะนี่ว้าวมันทาสี ทาสีใหม่ไปเลย
จักเล่นจ้ะวะนะ
1 2 3 4เลน 5เลนถึงไหลทางว้าว
ฟังนอกดิ
ข้างนอก1 2 3 4 5 5เลน5 10 15 20เลน
ป้า
ถนน20เลนพี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้างไงพี่น้องเอ้ย
หน้ามืดเลยว่าไง มาฟังนี้มาฟังนี้ ฟังนี้เป็นรถที่มุ่งหน้าออกสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทยหรือว่าออกมาจากกรุงเทพมหานครมาจากสี่แยกบางนาพี่น้อง ปาดเปล่าไกล
ว้าวอันนี้เขาอยู่ใต้ทางด่วนนี่เนาะ
แม่ใต้ทางด่วนน่าจะเป็นบูรพาวิถีนะเปล่าไกลนะ
โอ้ แม่นยางอยู่ในนี่พ้นบ่ได้เปียกเด้อยางในนี่
ถ้าจำบ่ผิด ปาดเบาไกลเบิ่งเอาที่แหละเบิ่งเอาที่แหละเบาไกล
ว้าว พูนฟังพุ่นเนาะโอ้
เป็นรถที่มาจาก ทางด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกบ่าวไกล
จักรถ
มุ่งหน้ามาจากบางแคพระราม2สมุทรปราการบ่าวไกลเอ๋ย
ว้าว
นะเป็นสะพานลอยที่โค้งออกมานะ
แม่นเหรอ
แล้วก็สิไปถนนบางนาตราดมุ่งหน้าไปทางชลบุรีได้บ่าวไกล
ปาโต
บนถนนหมายเลข 34 นะ
วู้สุดยอดอลังการงานสร้างอยู่นี่
ฟังที่เห็นสะพานนะบ่าวไกลเอ๋ย
แม่น
แต่ฝั่งขวามือด้านล่างเป็นรถที่ออกมาจาก ด้านแคบเงื่อนบางแก้ว
โอ
บ่าวไกล้ นะออกมานี่แล้วก็เชื่อมต่อไปทางกรุงเทพเพื่อจะถ้าจะออกไปทางชลบุรีออกขึ้นสะพานลอยเลย
โอ้
สะพานข้ามแยกนะถ้าสิไปทางกรุงเทพออกมาทางนี้เลยจากถนนทีมาจาก
ว้าว แม่นเหรอ โอ้
ถนนกาญจนาฝั่งตะวันตกนะ ป้าเป็นอะไรเอาซ่อนบอ
ว้าวว้าวซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยวู้ยังไงอลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ย
ตามป้ายบอกทางตามป้ายบอกทางพี่น้องเอ๋ยทางออก2 กิโลเมตรถนนหมายเลข3344เทพารักษ์บางกะปิ
โอ้
เบิ่งเอาที่ถนนเมืองไทยรถหลายขนาดไหนรถหลายขนาดไหน มาฟังนี้กันแล้วกันมาฟังนี้กันแล้วกัน ตรงหน้าห้างเมกาบางนาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ว้าว
ตามที่บาโบได้เกินก่อนหนาบาวไก่ สูงสูงเป็นรถที่เชื่อมต่อมาตั้งแต่หัวและบาวไก่ทางด่วน กาญจนาฝั่งตะวันออกที่จะเชื่อมต่อขึ้นไปทางด่วนพี่น้องเอ๋ยเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
นี่เห็นบ่ฟ้าเส้นนี้เนาะโค้งๆมานี่เนาะ
สันสูงๆนั่นโค้งๆมานะบ่าวไก่
เออนี่
ส่วนจากสันที่2มาเป็นรถที่จะเชื่อมต่อมาจากถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกหมายเลข9เพื่อจะไปถนนบางนาตราดมุ่งหน้าไปยังชลบุรีไปอย่างบางบ่อนะ
โอ้เขาข้ามสะพานตัวนั้นเลยเนาะโอ
แม่สันที่2ได้บ่าวไก่เด้ ส่วนฝั่งนี้ด้านขวามือด้านล่างเป็นรถที่มุ่งหน้ามาจาก
้
ถนนกาญจนาหมายเลข9ฝั่งตะวันตกเพื่อจะเชื่อมต่อไปยัง สี่แยกบางนาเห็นบ่บ่าวไก่เห็นบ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 ่โอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
ยังรั่วๆเลยลิ้นพันกันบ่าวโบเอ๋ยบ่าวโบเอ๋ย
โอ้ รถก็จักสิไปไสมาไสหลายหลายพี่น้องเอ้ย
หลายบ่หลายบ่พุ่น
เออ
รถที่มุ่งหน้ามาจากภาคตะวันออก
แม่น
อ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่บ่าวไก่
มันซ่อนหลายเด้
โอ้ เงืดงอบ่เงืดงอบ่
ว้าวว้าวว้าว
โอ
โอ้้
ติโทปฏิโทบ่าวไก่เอ๋ย
ตัว
บนหน้าห้างเมกะบางนา
แมนสามารถเชื่อมต่อกับห้างได้เนาะ
เอาเดี๋ยวเขาลงไปด้านล่างบ่าวไก่
โอ
เป็นนั่นไหนเห็นรถไหนวะ
้ สะอ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
ซ่อนบ่
ออนซ่อนออนซ่อนแห้ง ว้าวอยาก
ไอ้จุดนี้บ่าวไก่บ่เคยมาเด้
บ่ยังบ่ทันได้เคยมา บ่ทันได้เคยขึ้นมาจักเทื่อจุดนี้แม่น
โอ้ฟังนี่ ปาด เดี๋ยวเอายางลงไปด้านล่างแล้วบ่าวไก่เนาะ
ไปไปไป
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยออนซ่อนหลายออนซ่อนถนนเมืองไทยออนซ่อนถนนเมืองใหญ่ นี่แหละคือถนนของเมืองไทยแยกนี้เพิ่นบอกว่าเป็นแยกวัดสะดุดเลยพี่น้องเด้อ ถนนหลายเส้นหลายสายพี่น้องมุ่งหน้าไปพุ่นมุ่งหน้ามาพี่ คักหลายคักอีหลีถนนเมืองไทยปาด โยงใหญ่ปานเส้นข้าวปุ้นพี่น้องเอ๋ยโยงใหญ่ปานเส้นแมงมุม ด้านซ้ายและด้านขวา เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเกือบตาลายพุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ บอกไปหลายกะว่าเฮาเบิกเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ
เพราะว่าเฮา
้
เว้าตามความจริงเนาะ
ตามที่เราเห็นเนาะพี่น้องเนาะตามที่เราสัมผัส
ตามที่เห็น ตามที่เฮาสัมผัสพี่น้องเอ้ย เรามาเห็นตัวจริงเฮาจึงเว้าได้พี่น้องเอ้ย
เห็นกับหูเห็นกับตาจึงสามารถเว้าได้ออกสู่สายตาพี่น้องฝากทักทายพี่น้องทางฝั่งลาวเฮานำแน่ท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นท่านใดที่ยังบ่ทันเคยมาฝากทุกท่านรับชมทางช่องของบาโบโซลาเสียงแค่เล่าก่อนกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยโอกาสหน้าฟ้าใหม่ เทื่อได้มาเทื่อได้มาเห็นเทื่อได้มาสัมผัสพี่น้องเอ๋ยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันแล้วกันถนนเมืองไทยเส้นนี้ ปาด อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนเบาไก่
แม่นหลายแม่นหลายโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้
มันอลังการตื่นใจเวลาอะไรเห็นได้เบาไก่
แม่น เบิ่งนี่นะโอ้ยก็อยู่ใต้ทางด่วนนะพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างบนก็สวยอีกแบบหนึ่งอยู่ข้างล่างก็สวยอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตื่นตาตื่นใจ
แม่นแล้วแม่นแล้วว้า
มุ่งหน้าไปบางประกงชลบุรีพี่น้องบนถนนหมายเลข 34ถนนบางนาตราดหรือว่าถนนเทพรัตน์พี่น้องเอ๋ย
ว แม่น
ทางด่วนบุรพาวิถีด้านบนแม่นบ่พี่น้องบาวบัวบ่พิษหรือเบาถือบางบ่อ18 กิโลเมตรบางพีน้อยไปฉะเชิงเทรา โอ้ยพี่น้องเอ๋ยคลิปนี้บ่าวโบเองพาบ่าวไก่มาพบเพาะและสัมผัสบรรยากาศบนถนนของเมืองไทยอีกเส้นหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอเนาะบ่าวไก่เนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
สำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พี่น้องก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญเลยพี่น้องสนับสนุนบ่าวโบ โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันสนับสนุนบ่าวไก่ทั้งช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ไปแล้วบ่าวไก่ฝากอีหยังบ่
สวัสดีครับสวัสดีสบายดีฝากกันเด้อพี่น้องฝากช่องบ่าวไก่เด้อพี่น้องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อพี่น้องเอางึกงึกงึกหัวเอาเด้อพี่น้อง งึกหัว
เอาละไปแล้วพี่น้องมานี้ไปแล้วสมิธแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วไปแล้วสำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ